สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับของ Ford Auto Gallery นะครับสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับเป็นรุ่น Ford Ranger นะครับ XLT นะครับสี่ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับรถคันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับต้องบอกเลยว่าสวยสดงดงามทีเดียวนะครับแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับวันนี้มาพร้อมกับยาง เอ็ม ที เลยทีเดียวเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้ได้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ข้างบนนะครับลูกค้านะครับเลือกสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปเป็นทรงฟิตนะครับเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะครับเต็มฝากระโปรงนะครับอ่าเป็นเลือกสัญลักษณ์เป็นรูปแรดนะครับสัญลักษณ์ก็จะมีให้เลือกนะครับทั้งรูปแรดนะครับรูปวัวกระทิงรูปม้านะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับสกู๊ปนะครับว่าต้องการเป็น two-tone แบบนี้นะครับหรือว่าต้องการเป็นสีแบบไหน กระเถิบลงมานะครับที่ชุดแต่งนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดตัวชุดแต่งนะครับเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวฟอนต์อักษรนะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบสามมิตินะครับเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟนะครับก็เลือกเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสีส้มนะครับสามจุดนะครับ ตัวชายกันชนนะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเงินนะครับมาเป็นแบบเดิมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนนะครับตัวชายกันชนข้างล่างเนี่ยครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับต้องการจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับแดงก็ได้นะครับ อ่าหรือเป็นสีดำด้านก็ได้นะครับหรือเป็นสีเงินแบบนี้แจ้งกับได้นะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราติดเพิ่มเติมนะครับก็เป็นครอบไฟหน้านะครับแล้วก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับไฟหน้านะครับอ่าเป็นไฟมัสแตงแบบเต็มระบบเลยนะครับ เดิมนะครับโปรเจคเตอร์ก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่เพิ่มนะครับก็เป็นวงแหวนนะครับก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ลูกแก้วนะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น red eye นะครับ เพิ่มครีบมัสแตงนะครับสามครีบนะครับแล้วก็ไฟวิ่งกลางวันนะครับพร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับ ไม่อ้าวขอโทษนะครับคันนี้ไม่มีหมุดเนาะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับต้องการแบบมีหมุดไม่มีหมุดแจ้งก็ได้นะแต่กรณีที่มีหมุดนะครับมันก็จะเป็นแค่หมุดหลอกนะครับติดกับตัวซุ้มเนาะเนี่ยจากช่องๆนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นหมุดหลอกติดนะครับแล้วก็เราก็ซีลเก็บงานให้ลูกค้านะครับนี่เลย สวยงามเรียบร้อย นะครับ ตัวล็อกนะครับกิ๊บล็อกเราก็ใช้กิ๊บล็อกเดิมนะครับกับตัวบังโคลนนะครับอ่าไม่มีการเจาะนะครับไม่มีการดัดแปลงนะครับ ล้อนะครับลูกค้าเลือกล้อนะครับเป็นขนาดสิบหกนิ้วนะครับอ่าเป็นลายวาเปอร์เนาะแต่อันนี้นะครับลูกค้านะครับบอกว่าเอาไปลุยนะครับก็จะมาเลือกเป็นยาง เอ็ม ที นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นยาง Maxxis นะครับ Big Con นะครับเจ็ดหกสี่นะครับสเปคยางนะครับสองหกห้าเจ็ดห้านะครับสิบหก ยาง เอ็ม ที นะครับตัวหน้าแก้มนะครับเรื่องของความสูงเนี่ยครับก็จะมีขนาดความสูงนะครับส่วนใหญ่เนาะที่ใส่สูงกว่าตัว เอ ที ที่เราเห็นกันเนาะถ้าเกิดเป็น เอ ที ส่วนใหญ่เราจะใส่เจ็ดสิบนะ ตัวนี้ก็จะสูงสูงเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับไม่ว่าเราจะใส่เต็มแก้มยางสูงกว่านะครับแต่เลี้ยวตัวนี้ไม่ติดนะครับ อ่าแล้วก็แผ่นให้ดูมุมกว้างนะครับอุปกรณ์ที่ติดเพิ่มเติมก็ครอบแก้มนะครับ เป็นสีดำเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำ ราวหลังคานะครับก็เป็นสีดำกันสาดเข้ารูปนะครับสี่ชิ้น สติกเกอร์นะครับ อ่า ลูกค้าเลือกออกแบบเลือกสีเองได้เลยนะครับมีแบบให้เลือกเยอะแยะมากมาย ข้อฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้เลือกเป็น roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวนะครับเป็นของ Hamer นะครับ สวยงามเลย มาที่ท้ายรถนะครับก็ครอบไฟท้ายนะครับเพื่อให้ดู มีมิตินะครับโฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เบ้ารองมือเปิดท้ายนะครับทรงปลายดาบนะครับแล้วก็อัปเกรดนะครับเปลี่ยนกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับเป็นของ Outlander นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะครับสีแดงแบบนี้เลย ภายในนะครับคันนี้ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับมากับจอแปดนิ้วนะครับจอแปดนิ้วเนี่ยก็เมนูภาษาไทยนะครับรองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้านะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพร้อมกับระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ Cruise Control เดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ คันนี้ ตอนใส่ยาง เอ็ม ที สวยเนาะ ดูลุยๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับไม่ได้เน้นลุยนะครับก็ใส่ยาง เอ ที ได้เหมือนเดิมนะ ยังไงก็รบกวนนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Ford Everest นะครับหรือ Ford Ranger นะครับก็ขึ้นเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ไว้แล้วนะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับไฟแนนซ์เกี่ยวกับรูปแบบการตกแต่งเกี่ยวกับสเปครถในแต่ละรุ่นนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับไฟแนนซ์ก็มีบริการจัดให้ถึงที่นะครับรถเราก็มีบริการส่งให้นะครับ ยังไงนะครับรบกวนคุณลูกค้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับกับก๊อฟนะครับในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟมีรถ Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ชมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ